สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามหน่อยเอาข่าวด่วนข่าวชวนขนลุกมาเว้าให้พี่น้องฟังค่ะพี่น้องขาด่วนด่วนสดสดร้อนร้อนๆเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่ล่ะค่ะสืบจากเนื่องของทิติวุฒิวารุณในเพจนี้ในเฟซนี้นั่นน่ะนะคะ พี่น้องขาเพิ่นออกมาโพสต์ตะกี้ไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นไม่ต้องฝันให้เสียเวลา เพราะว่าเพิ่นมีการเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องขาทันเหตุการณ์ไม่กี่นาทีที่ผ่านมานั่นนะคะเหตุจากที่เรื่องขายที่ขายทางของพยาบาลกับอดีตภรรยา ก่อนหน้านั้นก็จะมีพี่หนุ่มเป็นผู้ที่ฝันนู่นฝันนี่สองสามเรื่องสองสามอย่างในคำว่าที่ตรงไหนที่จะมีการขายบ้างนั่นน่ะนะคะพี่น้องขาแล้วก็หลังจากนั้นมาพยาบาลแล้วก็มีการประกาศออกมาอีกเขียนเป็นหัวข้อออก ว่าจะมีการประกาศขายที่ขายทางนั่นแหละค่ะพี่น้องในการฝันนั่นน่ะนะคะ ตอนนี้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ไม่มีคำว่าฝันแล้วนั่นน่ะนะคะ ซึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นาทีที่ผ่านมาตะกี้ค่ะพี่น้องค่ะโพสต์ลงในเฟซของทิติวุฒิวารุณของพยาบาลนี่แหละค่ะ ยี่สิบแปด พฤษภาค่ะพี่น้องค่ะชวนขนลุกอยู่นะ เพราะว่าเมื่อเช้าก็เพิ่งพูดกันกับไปกับพี่น้องประชาชนว่าอาจจะมีการข่าวแว่วๆว่าจะมีแม่พาลูกไปแล้วก็อาจจะมีการเธอใจอ่อนหรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาของพยาบาลแล้วก็มีการโพสต์เพื่อตอกย้ำบรรดาชาวลุ้นทั้งหลายก็ไม่ต้องลุ้นอีกแล้วนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะว่าจะเป็นจริงเป็นปลอมหรือจะใจอ่อนหรือเปล่าสืบเนื่องมาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาพยาบาลแล้วมีการโพสต์ออกมาบอกว่า ยี่สิบแปด พฤษภาเจอกันจ้าเลิงนกทาข่อยโละขายที่ทางโละด้วยนะพี่น้องนะทำไมถึงมาดามหน่อยมองว่าเออสิขนลงขนลุกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะยี่สิบแปด พฤษภาเจอกันจ้าเลิงนกทาข่อยโละขายที่ทางหลายหม่องเลยจ้าโกดังกะแมนบ้านกะแมนที่นาอีก สามถึงห้า แปลงพี่น้องพี่น้องพี่น้องเจ้าขาพี่น้องเห็นไปในพลยบาลแล้วโพสฉะนั้นก็คือข้อแรกที่ที่จะขายออกไปนี่ขายแน่นอนแต่ถ้าใช้คำว่าขายโละนี่ก็คืออย่างที่มาดามหน่อยพูดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าขาดทุนกำไรมีใครให้ตีราคามาแล้วมีใครให้ใครซื้อใครขายใครเอาโละไปเลยนั่นแหละค่ะคำว่าโละนี่ความหมายมันเยอะนะพี่น้องนะแต่ถ้าในเหตุการณ์ของพยาบาลนี่มาดามหน่อยก็คงคิดว่าแล้วแหละว่าคงจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าโอเก่งกำไรหรือขายเอาแม่งกำไรเยอะแยะมากมายคงไม่เหตุการณ์นี้ถ้าประกาศออกไปแล้วว่าที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะขายในวันที่ยี่สิบแปดนี่จะเป็นการชี้ชัดว่าตรงนี้แน่นอนตรงนี้แน่นอนแล้วก็ที่นาอีก สามถึงห้า แปลงพี่น้อง สามถึงห้า แปลงเอาสมมติว่าขายห้าแปลงแล้วก็โกดังอีกบ้านอีกแล้วมองได้บอกหน่อยนี่มันก็อยู่ทั้งหมดของโฉนดที่ดินที่เพิ่นมีอยู่ในมือเพิ่นสิบกว่าใบนั่นแหละแม่ว่าจะเป็นตรงนั้นแน่นอนแล้วที่สำคัญบอกว่าขายโละนี่นะพี่น้องขา ขายโละนี่โอ้โหมันขนหัวลุกเลยนะพี่น้องขนหัวลุกเลยที่บอกว่าขายโละขายที่ทางนั่นน่ะหลายหม่องเลยจ้าโกดังกะแมนบ้านกะแมนที่นากะแมนเดี๋ยวแม่เอาให้พี่น้องเบิ่งเด้อมันมันอัน มันสิเห็นบ่นี่พี่พี่น้องพยาบาลเพิ่นเฮ็ดเนี่ยนั่นน่ะคือพี่น้องขานี่ล่ะ ยี่สิบแปดพฤษภาเด้อนี่เด้อยี่สิบแปดพฤษภาเจอกันจ้าเลิงนกทาข่อยโละขายที่ทางหลายหม่องเลยจ้า โกดังบ้านที่นา สามถึงห้า แปลงพุนาพี่น้องขาบ่ขนลุกน้ำหมอแม่ผู้ใดได้ติดตามข่าวแล้วคงคงสิขนลุกนั่นล่ะแต่ที่สำคัญถูกใจมากในการโพสต์นี้ขายโละข่อยโละขายที่ทางนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะถูกใจหมอแม่ย่างคักเลยพี่น้องค่ะอ่าทาง inbox กัน เอฟ ซี อันข่าว ซี เอ็น เอ็น ก็มีการส่งซิกมาแม่ก็เข้าไปเบิงบาทนี่พี่น้องค่ะแม่ก็เลยได้ขึ้นมานั่งบอกแม่กำลังนอนเบิงอยู่กำลังนอนติดตามของพยาบาลนี่แหละว่าเพิ่นเฮ็ดอย่างไรอย่างไรแต่โพสต์ออกมาแบบนี้ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องคิดไม่ต้องรอหรือไม่ก็อ่าอ่ามีการคิดนำว่าที่เป็นแนวนั้นแนวนี้บอสุดท้ายก็คือตอนนี้ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะคะพี่น้องเจ้าขาแล้วก็ไปสุ่มอ่านกับพี่น้องขาพอโพสต์ออกมาแล้วไม่ถึงนาทีสองนาทีคนที่เข้าไปเขียนเต็มเลยแม่พี่น้องขาไปลองสุ่มอ่านเบิ่งเด้อคนเขาเขียนว่าอดว่าซะแน่อดว่าแน่ถออดว่าเป็นยังโอ้ยเอาใจไปเลยพยาบาลโอ้ยนี่แหละคือของแท้โอ้นี่แหละพยาบาลโอ้นู่นนี่นั่นเพราะแต่ก่อนก็มารอลุ้นว่ายี่สิบแปดนี่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือในขณะที่ มีการประกาศขายนี่จะเอาจริงเอาปลอมอะไรอย่างไรแต่พอบอกว่ายี่สิบแปดพฤษภานี้นะเจอกันจ้าเลิงนกทาข่อยโละขายที่ทางหลายหม่อง เลยจ้าโกดังบ้านที่นา สามถึงห้า แปลงป้าดพี่น้องก็ถูกใจแม่แท้ปรบมือรัวๆถูกใจพี่น้องประชาชนคนที่ติดตามเรื่องราวอยู่อะไรจะเกิดขึ้นมากกว่านั้นก็รอดูว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้เป็นอะไรแต่คิดว่านะถ้าบอกว่า ข่อยโละขายที่นาแล้วนี่แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะผู้ที่มีเงินอยู่เขาเข้าจับเข้าจองหรือไม่ก็ถ้า มีการอย่างอย่างเชิงดูก่อนว่าถ้าจะมีขายจะมีคนซื้อไหมสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเปล่าที่เหลือก็คือธนาคารเป็นเจ้าของอาจเป็นไปได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งละตีราคากลางสองละถ้าไม่มีใครซื้อธนาคารเขาก็รับอยู่แล้วประมาณนั้นที่เราบอกแล้วนะก็อย่างที่บอกพยาบาลแล้วบอกอย่างมันก็สิเป็นตามนั้นเป๊ะๆเลยนะนะพี่น้องนะอันนี้ก็ถือว่าเอามาแพร่ภาพออกอากาศขยายข่าวให้พี่น้องฟังถึกใจแม่คักก็เราติดตามดูวันนี้วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็อีก สองสาม มือเองนะพี่น้องเนาะว่าจะมีอะไรเด็ดๆในขณะที่ไปทำการที่แสดงที่เลิงนกทานั่นส่วนที่บอกว่าขายข่อยขายโละข่อยโละขายนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแม่ถูกใจหลายคำนี่คำว่าโละขายขายโละนี่แหละเศรษฐีมีเงินเยอะแยะมากมายนั่นนะคะพี่น้องคะถ้าถูกใจต้องใจแล้วก็มีการ ไป ไปพูดไปจาเพื่อที่จะเอาคำว่าโลกของพยาบาลนี่แหละพี่น้อง แม่มันก็ถืกใจชาวโลกแท้ละไปซุ่มอ่านคอมเมนต์เลยไปเป็นแรนดอมดูว่าคอมเมนต์ที่พยาบาลเราเขียนอันนี้โพสต์ออกมาแล้วคอมเมนต์ไปในทิศทางไหนนะคะ พี่น้องเจ้าขา คนดังหลังไมค์ก็ว่ากันไป ในสิ่งทั้งหลายทั้งมวลนี่ถ้าใจมาดามหน่อยก็บอกว่าเป้าพ่อใหญ่เจ้าขึ้นแน่แถวว่าเปิดพยาบาลซีอีโอหน่อยหมื่นล้านของแม่เจ้าขึ้นแน่แถวว่าพยาบาลพยาบาล นี่แหละคนของประชาชนของจริงซีอีโอหน่อยหมื่นล้านโอเคนะคะ พี่น้องคะข่าวด่วนข่าวจริงเอามาให้ดู แล้วก็เวลาแม่ทำทำคลิปนี่ไม่ถึงสิบนาที แต่การโหลดจะมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงอยู่ที่เวลาโหลดละกันนั่นนะคะ แต่โพสต์นี้ เกิดขึ้นมาเมื่อไม่ถึงห้านาทีที่ผ่านมานี่นะคะ โอเค ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ